สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้เราจะมาเรียนนะครับ วิชาพละศึกษานะครับสุขศึกษาพละศึกษา ในหน่วยการเรียนรู้ที่2ชีวิตและครอบครัวนะครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเราเรียน เรื่องนะครับระบบย่อยอาหาร สำหรับวันนี้นะครับวันที่2สิงหานะครับ เดี๋ยวครูจะมาสอนนะครับให้นักเรียนนี่ดูคลิปวิดีโอของครูนะครับแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกัน ชีวิตและครอบครัวนะครับครูจะแบ่งออกเป็น3เรื่องใหญ่ๆนะครับ 1. การเป็นเพื่อนและ สมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับ คุณลักษณะของการเป็นเพื่อนที่ดีมีดังต่อไปนี้ 1. มีความจริงใจมีน้ำใจ 2. ชวนเพื่อนปฏิบัติสิ่งดีๆ คุณลักษณะของการเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัว นะครับ ก็มีดังต่อไปนี้ 1. รู้บทบาทหน้าที่ ตนเอง 2. ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน 3. พูดจาไพเราะต่อกัน นะครับ หัวข้อหลักนะครับ ข้อที่2นะครับหลักๆเลยนะครับ พฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสมตามวัฒนธรรมไทยนะครับคืออะไรนะครับคือ การแสดงออกเกี่ยวกับเรื่องเพศ เพศชายควรเป็นสุภาพบุรุษ เพศหญิงควรเป็นสุภาพสตรีนะครับ หัวข้อที่3นะครับ การปฏิเสธ การกระทำที่เป็นอันตรายและไม่เหมาะสม ควรหาทางปฏิเสธเมื่อคนแปลกหน้ามาชักชวนนะครับขึ้นรถนำขนมมาให้ อยู่คนเดียวตามลำพังหรือถูก ชวน ให้ลอง เสพยาเสพติดนะครับเพื่อความปลอดภัยของตนเอง ก็จะมีอยู่3หัวข้อหลักๆนะครับ และต่อมานะครับ นักเรียนดูวิดีโอครูนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัด นะครับ พร้อมๆกันนะครับแล้วก็มี งานให้ทำส่งนะครับ แล้วก็จะมีคะแนนให้ ลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นตามวัฒนธรรมไทยนะครับก็จะมีในครอบครัวก็จะมีพ่อมีแม่มีลูกมีญาติพี่น้องนะครับพ่อก็จะมีหน้าที่ของพ่อแม่ก็จะมีหน้าที่ของแม่นะครับ พ่อนะครับทำงานหารายได้เลี้ยงดูครอบครัว อบรมสั่งสอนลูก ช่วยทำงานบ้าน รับฟังปัญหาและแก้ไขปัญหา แม่ก็จะมีหน้าที่นะครับทำงานหารายได้เลี้ยงครอบครัวเช่นกันนะครับแล้วก็อบรมสั่งสอนลูก คอยให้กำลังใจสมาชิกในครอบครัว ลูกนะครับตั้งใจเรียนหนังสือ ชอบทำงานบ้านเท่าที่ทำได้ เชื่อฟังคำสั่งสอนของ พ่อแม่ แสดงความกตัญญูนะครับต่อพ่อแม่ช่วยดูแลน้อง ญาติพี่น้อง ช่วยทำงานบ้านอบรมสั่งสอน นะครับเป็นที่ปรึกษา ช่วยแก้ไขปัญหาได้ ปัญหาในครอบครัวนะครับก็จะมีมากมายนะครับ 1. ความขัดแย้ง ทางความคิดเห็น และไม่สามารถตกลง กันได้ จนนะครับเกิดความรุนแรง จนถึงขั้นทำร้ายร่างกายก็มีนะครับ 2. การเลี้ยงดูลูกอย่างเข้มงวดหรือการบังคับให้ลูกเป็นหรือในแบบ อย่างที่พ่อแม่ต้องการ 3. ความไม่รับผิดชอบในครอบครัวนะครับเช่นพ่อแม่ชอบดื่มสุราหรือเสพยาเสพติดเล่นการพนัน 4. ความเครียดจากการทำงานปัญหานะครับ ต่างๆนะครับ จนเกิดการทะเลาะวิวาทได้ พฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหา พฤติกรรมที่พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในครอบครัวนะครับ ไม่ โต้ตอบด้วย คำพูดที่รุนแรงรู้จักอธิบายเหตุผล หาบุคคลที่ครอบครัวนับถือมาแก้ปัญหา หาทางออกนะครับ หาทางออกของปัญหาที่ส่งผลเสี่ยงน้อยที่สุด นะครับก็จะมีตามนี้นะครับ พฤติกรรมที่พึงประสงค์และไม่พึงประสงค์ในการแก้ปัญหา พฤติกรรมที่ไม่ พึงประสงค์ในการแก้ไขปัญหานะครับ มีความก้าวร้าวนะครับลงโทษอย่างรุนแรงเกินความ ผิด นะครับเปรียบเทียบนิสัยกับผู้อื่นเป็นต้น การสร้างสัมพันธภาพนะครับกับเพื่อน การสร้างสัมพันธภาพกับเพื่อนนะครับ คือการอยู่ร่วม กับเพื่อนอย่างมีความสุข 1. มีความสุภาพอ่อนโยนยิ้มแย้ม มีความเข้าใจเห็นอกเห็นใจเพื่อน มีความจริงใจช่วยเหลือเพื่อน พูดกับเพื่อนด้วยถ้อยคำที่สุภาพ มีความยุติธรรม ไม่เอารัดเอาเปรียบเพื่อนนะครับ ยกยอชมเชยเพื่อน รู้จัก นะครับ อารมณ์ของตนเองด้วยนะครับ สำหรับ ในชั่วโมงนี้นะครับครูก็มีแบบฝึกหัดให้ทุกคนทำส่งนะครับเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์และ พึงประสงค์ การแก้ไขปัญหา ความขัดแย้งในครอบครัวและกลุ่มเพื่อนนะครับอย่างเช่นนะครับ ใน การพูดคำหยาบล้อเลียนเหยียดหยามผู้อื่นถือเป็นการละเมิดสิทธิของ ผู้อื่น ใช่หรือไม่ใช่ถ้าใช่ก็ ติ๊กถูกนะครับถ้าไม่ใช่ก็ กากบะนะครับ ข้อ2นี่ เราต้องเอาชนะใจคนอื่นก่อนที่จะเอาชนะใจเรา ถูกหรือไม่ถูกนะครับนักเรียนก็สามารถ ติ๊กลงไปได้นะครับ